เอาตัวอย่างเดิม สูตรก็ใช้ค่า e เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่เป็น e คนละแบบ เป็น error คนละแบบถูกไหมคะ เป็น error แบบที่มีค่าสมบูรณ์ เป็น error แบบที่ยกกำลังสอง ถ้าอันนี้นะคะ เราใช้ค่า MSE mean square error หรือค่าเฉลี่ยความผิดพลาดกำลังสอง ตรงนี้เราได้เท่าไหร่คะ เอาแบบที่ยกกำลังสองแล้วก็ได้ ตรงนี้คือ มันได้2ยกกำลังสองคือ4ตรงนี้ก็คือ1 1ลบ2ยกกำลังสองก็คือได้4บวกกันได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้10หาร4ได้ 2.5 นะคะ ข้อมูลชุดเดียวกัน หาแบบค่า mass ได้ error ที่ 1.5 หาแบบ MSE ได้ error ที่ 2.5 แสดงว่าถ้ายกกำลังสองปุ๊บ ค่า error ที่เกิดขึ้นจะเป็นไงคะ ถ้าใช้กำลังสอง ค่าที่ได้จะสูงกว่าปกติถูกไหมคะ เพราะมัน ยกกำลังนะคะ มันก็ได้ มันไม่มีเรื่องเครื่องหมาย แต่ว่าผลของความคลาดเคลื่อนมันก็จะได้สูงกว่าเดิมนะคะ ค่า mass ได้ 1.5 MSE ได้ 2.5 เห็นไหมคะ ข้อมูลชุดเดียวกัน ข้อมูลตัวเลขตัวเดียวกัน ทีนี้ 3 วิธีนี้ เราไม่รู้ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมากน้อยแค่ไหน มันบอกแค่เป็นตัวเลขถูกไหมคะ เราได้เป็นตัวเลข 1.5 2.5 หรือค่าอะไรก็ตามนะคะ นั้นมันก็จะมีอีก 2 วิธีที่จะทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราเทียบเป็นสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ เวลาเราพูดถึง 20% 80% บอกความรู้สึกเราได้ไหมว่าอะไรมากหรือน้อย ทุกอย่างเทียบจาก 100% ถูกไหมคะ ถ้าเราบอกว่า 20% เรารู้สึกว่า น้อย ตัวเลข 20% แต่ถ้า 80% มาก นั้นส่วนอันนี้ เราก็แค่เห็นตัวเลขว่ามันเป็นตัวเลขเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่เราไม่รู้ความมากน้อยที่เป็นร้อยละนะ เพราะฉะนั้นอีก 2 วิธีนะคะ ก็จะบอกค่าความคลาดเคลื่อนเราในรูปแบบของร้อยละนะคะ ร้อยละของความผิดพลาดเฉลี่ยนะคะ mean percentage error นะคะจำไอตัวย่อข้างหลังด้วยนะคะ mean percentage error ก็คือ MPE นะ ก็คือจริงๆแล้ว error คือ ตัว E ใช่ไหมคะ แต่ทุกอย่างเป็นค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นมันจะขึ้นต้นด้วย M ทั้งหมดก็คือค่า mean mean แปลว่าค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็ error แต่ว่ามันจะเป็นค่า error แบบไหน ถ้าเป็นแบบ absolute มันก็จะมีตัว A โผล่มานะคะ A ก็คือเป็นค่าสมบูรณ์ ถ้ามีตัว S แทรกมา MSE ก็แสดงว่า square ก็คือเราก็ยกกำลังสองนะคะ ถ้าเป็น MPE ตัว P ก็คือมาจาก percentage แสดงว่าอันนี้ต้องหาแบบเป็นร้อยละนะคะ ทีนี้ถ้าเราดูจากสมการของ MPE สิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ มันจะมีความต่างนิดนึงปกติเราใช้ค่า e ของเราคืออะไรคะ y ลบ f ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงคืออะไรคะ y ลบ f แล้วก็หารด้วยค่า y หารด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็คูณด้วย 100 เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้ค่า error ที่เกิดขึ้นในรูปแบบของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เวลาคำตอบตัวเลขปุ๊บ มันจะไม่ใช่ตัวเลขที่เป็น 1.5 2.5 มันจะต้องเป็นอะไรคะ 1.5% 2.5% ต้องมีสัญลักษณ์ percentage ด้วยนะคะ ทีนี้อันนี้เกิดอะไรขึ้น พอมันเป็นเครื่องหมายวงเล็บ มันก็จะเหมือนค่า mean error ตรงที่เครื่องหมายที่ได้ มันก็จะบวกลบกัน เพราะมันจะมีทั้งเครื่องหมายลบและเครื่องหมายบวก เวลาเราคิดผลรวมของค่า error จะได้ค่าที่น้อยกว่าความเป็นจริง ทำยังไงคะ เราก็แก้ปัญหาร้อยละของความผิดพลาดเฉลี่ยใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนเป็นค่าสมบูรณ์นะคะ เป็นค่าสมบูรณ์ เป็น mean absolute percentage error ก็เพิ่มตัว A เข้ามา ก็เปลี่ยนสูตรเดิมใช้สมการเดิม แต่เปลี่ยนวงเล็บเป็นอะไรคะ เป็น absolute เฉยๆนะคะ เป็น absolute เฉยๆ ได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องได้นะคะ เพราะวันอังคารหน้าทุกคนก็จะอะไรนะสอบ จะได้เป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของเรานะคะ มันไม่ได้โหดร้ายหรอก แต่ว่าอาจารย์ก็อยากให้ทุกคนทำอะไรคะ หมายก็ไปต้องไปทำเองอะทำด้วยตัวเองอะนะคะ เพราะมันไม่มีใครช่วยเหลือเราได้นะคะ ก็จะอาจจะดูแบบทำไมอาจารย์พูดจากกดดันขนาดนี้ เรียนวิชาอื่นกันมาทำไมมันดูชิลจัง พอดูอันนี้ดูแบบแปลงร่างทำไมอาจารย์เปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนต้องไปค่ะ อย่ามาอยู่ ไม่อยากเจอ อาจจะไม่ได้เป็น อันนี้ก็เป็นแต่ละคนเนาะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน บางคนก็จะมาแบบนุ่มนิ่มซอฟเบาๆอย่างเงี้ยนะ เหมือนอย่างอาจารย์พัฒน์เนี่ยก็ขอเอ่ยชื่อ อาจารย์พัฒน์ก็จะแบบเบาๆนิดนึง แต่ก็ดูต้องทำไหม ต้องทำ แต่ว่าน้ำเสียงหรืออะไรก็จะเป็นไง ดูแบบเหมือนโดนป้ายยา พอเขาบอกว่า อย่างนี้ค่ะมานักศึกษา <laughs> อย่างเงี้ย เราก็ค่ะค่ะค่ะ แล้วเราก็คิด เอ๊ะ เหมือนเมื่อกี้ที่มาบอกอาจารย์เขาก็คืออาจารย์เขาก็ไม่ได้ให้ทำเนาะ แต่การปฏิเสธของเขาจะเป็นไง ดูนุ่มนวลใช่ไหม ถ้าเป็นอาจารย์ก็คือไม่ได้ อาจารย์โอ๊ตบอกไม่ให้ สรุปผลมันเหมือนกันแหละ แต่การแสดงออกไม่เหมือนกัน อาจารย์ก็ทำไม่ได้หรอก ใครจะมาพูดเสียงสองตลอดเวลา ไม่ใช่ อ่ะ ทีนี้ดูตัวอย่างนิดนึงนะคะ ตัวอย่าง ดูตัวอย่าง เดี๋ยวอธิบายนิดนึง เดี๋ยวเราต้องทำนะคะ อ่ะ ดูตรงนี้นิดนึง ตัวอย่างนะ ก็คือมีข้อมูลที่เราเก็บจำนวนยอดขายใช่ไหมคะ ทั้งหมด 10 เดือน เรามีค่า y อยู่ก็คือ y เดือนที่ 1 ถึง y เดือนที่ 10 แล้วเราก็มีค่าพยากรณ์เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 10 ตอนนี้เรามี y กับ f เรียบร้อยนะคะ ข้อมูลชุดนี้ จะให้หาค่าความคลาดเคลื่อนตั้งแต่เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 10 แสดงว่าเราต้องมี y ลบ f ทั้งหมด 10 ค่า ถูกไหมคะ f 1 ลบ y โทษนะคะ y 1ลบ f 1 y 2ลบ f 2ไปจนถึง y 10ลบ f 10ถ้าโจทย์บอกว่าอยากได้ค่า error ที่เกิดขึ้นเดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 5 เราก็ทำแค่ y 1ลบ f 1จนไปจนถึง y 5ลบ f 5แค่นั้นอ่านโจทย์นะคะว่าเขาให้คำนวณทั้งหมดหรือว่าเฉพาะแค่บางส่วน ทีนี้เราก็จะมีตรงนี้นะคะ e ตัวเล็กๆ แล้วก็เป็น me mad mse ตรงนี้ให้เราหาเฉพาะแค่ error ก่อน ยังไม่ต้องหาค่า me mse mad นึกออกไหมคะ error ใช้สมการว่าอะไรคะ e เท่ากับ y ลบ f เพราะฉะนั้นคำตอบในคอลัมน์ทั้งหมดนี้ต้องการแค่อะไรคะ y ลบ f แต่เป็น y ลบ f ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเช่น me ตรงนี้นะคะ e ของ me นะคะ เราก็หามาจากอะไรคะ เราก็ได้มาจาก y ลบ f ปกติถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็น e ของ m a d เอานิ้วเขียนก็ได้เนาะไม่ต้องไปซื้อปากกาให้มันแพงไปเอามือนี่แหละ เขียนง่ายดีอ่ะ e ของ MAD คืออะไรคะ y กว่าอีกด้วย ก็เป็น y ลบ f แต่เป็นค่าที่เป็น absolute ก็คือค่าผลที่ได้จะต้องมาเป็นบวก ในแต่ละคอลัมน์เราแค่หา error ตามวิธีการต่างๆ แค่นั้นเองนะคะ พอเป็นค่า MSE ทำไมคะอ่ะ E ของ MSE คืออะไรคะ y ลบ f แต่ว่า ยกกำลังสอง เป็น y ลบ f แบบที่ยกกำลังสองใช่ไหมคะ เพราะ mean square error นะคะ มีตัว s อยู่ เราเห็นตัว s ปุ๊บก็แสดงว่าต้องมีในสูตรต้องมียกกำลังสองนะคะ อ่ะถ้าค่า MAPE หายังไงคะ y ลบ f หาร y ตรงนี้มี e คูณด้วย 100 อันนี้เป็น error แบบ MPE พอเป็น MAPE ทำอะไรคะอ่ะเปลี่ยนจากตรงนี้ใส่ absolute เข้าไป อ่ะตอนนี้หน้าที่เราก็คือหา error แต่ละวิธีตั้งแต่ MAD MSE MPE แล้วก็ MAPE หา error ก่อนหา y ลบ f ตามวิธีการต่างๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาค่า mass ค่า MSE ค่า MAPE ทีหลังนะคะ ตอนนี้เราแค่หาผลต่างก่อนของ y ลบ f อ่ะให้เวลา 10 นาทีพอไหมคะ 10 นาทีพอ